สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูในวิชาการงานอาชีพ คุณครูจะมาสอนเรื่องการทำความสะอาดเตานะคะ มาดูเตาที่ใช้กันทั่วไปนะคะ มีอยู่ 3 แบบนะคะ เตาแก๊สนะคะ แล้วก็เตาถ่าน แล้วก็เตาไฟฟ้านะคะ ขั้นตอนการทำความสะอาดเตาแก๊สนะคะ 1. ปิดแก๊สรอจนเตาเย็น ใช้ฟองน้ำชุบน้ำผสมน้ำยาล้างจาน เช็ดบนเตาที่คลายร้อน แล้วให้สะอาด แล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้ง ข้อ 2 นะคะ ใช้แปรงขนอ่อนทำความสะอาดถาดรองเตาสัปดาห์ละ1ครั้ง ล้างน้ำให้สะอาด ผึ่งแดดแล้วเก็บเข้าที่นะคะ มาดูขั้นตอนการทำความสะอาดเตาถ่านนะคะ ขั้นตอนแรกพอถ่านไฟดับให้รอจนเตาคลายร้อนนะคะ แล้วตักถ่านและตักขี้เถ้าใต้เตาทิ้งนะคะ ข้อ 2 ก็ใช้ผ้าแห้งปัดฝุ่นขอบเตาและรอบๆเตาให้สะอาดนะคะ ต่อไปมาดูขั้นตอนการทำความสะอาดเตาไฟฟ้านะคะ ข้อ 1 ถอดปลั๊กออกรอให้เตาเย็นลงนะคะ พรมน้ำส้มสายชูบนพื้นผิวของเตา แล้วใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดนะคะ ข้อ 2 โรยผงเบกกิ้งโซดาบนเตา แล้วใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำร้อนนะคะ คลุมให้ทั่วพื้นที่เตา ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วเอาผ้าออก ข้อ 3 ใช้ผ้าชุบน้ำบิดพอหมาดๆนะคะ เช็ดซ้ำอีกครั้งนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือใช้ผ้าแห้งเช็ดให้สะอาดนั่นเองนะคะ อันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะจาก YouTube นะเป็นการทำความสะอาดเตาแบบง่ายๆนะคะ มาให้นักเรียนได้ชมนะคะ ให้นักเรียนได้ดูและเป็นแนวทางในการนำไปปฏิบัตินะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านรัศมีต้านำวิธีการทำความสะอาดเตาที่เปื้อนคราบน้ำมันหรือเปื้อนคราบสิ่งสกปรกต่างๆ มาฝากทุกๆท่านค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณบีบน้ำมะนาวลงบนเตาให้ทั่วค่ะ คุณบีบน้ำมะนาวให้ทั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คุณโรยเบกกิ้งพาวเดอร์ตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณนำชิ้นมะนาวที่คุณบีบไว้ถูๆบนเตาให้ทั่ว ตามตัวอย่างในวิดีโอนะคะ คุณใช้มะนาวถูๆเตาให้ทั่วแล้วให้คุณนำฟองน้ำมาซับน้ำออกจากเตาตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณนำกระดาษทิชชู่ที่ใช้สำหรับห้องครัวมาถูๆบนเตาให้ทั่วตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ จะเห็นได้ว่าเตาของคุณสะอาดขึ้น เพียงใช้มะนาวและเบกกิ้งพาวเดอร์ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
ก่อนจบรายการวันนี้ก็มีตัวช่วยดีๆในบ้านขอเสนอวิธีการทำความสะอาดเตาประกอบอาหารแสนรักประจำครัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นแบบเตาแก๊สและเตาไฟฟ้าเซรามิกจากเตกา ครัวเป็นสถานที่ในการประกอบอาหารซึ่งควรระวังเรื่องสุขอนามัยมากที่สุด การทำความสะอาดที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งสำคัญเพราะความร้อนที่ถูกปล่อยออกมาจากเตานั้นไวต่อการเผาไหม้ของเศษอาหารและไขมันกลายเป็นคราบแข็งฝังแน่นหากปล่อยไว้นานจะยิ่งทำให้การทำความสะอาดยุ่งยาก เตาประกอบอาหารสมัยใหม่ที่มีผิวหน้าเซรามิกโดดเด่นด้วยเรื่องประสิทธิภาพและสามารถดูแลรักษาได้ง่ายเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อใช้งานเสร็จรอให้เตาอุ่นใช้ผ้าผิวนุ่มชุบน้ำเช็ดเปล่าหนึ่งรอบแล้วตามด้วยผ้าแห้งซ้ำอีกครั้ง สำหรับเตาแก๊สผิวเซรามิกก่อนทำความสะอาดรอให้เตาเย็นก่อนนำตะแกรงออกเช็ดเศษอาหารและคราบด้วยผ้าผิวนุ่มชุบน้ำเปล่าและเช็ดด้วยผ้าแห้งซ้ำอีกครั้งเพื่อขจัดเศษอาหารที่อาจตกค้างตามซอกเตาและวางอุปกรณ์กลับดังเดิมควรตรวจเช็คให้แน่ใจว่าวางอุปกรณ์กลับถูกต้องและลงล็อกเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ในกรณีที่เกิดคราบไหม้แข็งตัวให้ใช้เกรียงมีดที่แถมมากับเตา วางมือให้ได้องศาแบนราบแล้วแซะออกอย่างง่ายดายหรือคราบการเผาไหม้ที่มักเกิดจากเศษอาหารติดที่ภาชนะ จนคราบแบนฝังแน่นที่ผิวเตา ให้ใช้เบกกิ้งโซดาหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตใช้ผ้าเช็ดขัดเบาๆคราบจะค่อยๆหลุดออกเตาของเตกาผลิตจากกระจกเซรามิกนิรภัยจึงทนความร้อนและรอยขีดข่วนได้สูงและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานและที่สำคัญสามารถเพิ่มความสวยงามด้วยครีมดูแลผิวเซรามิก ให้เตาไฟฟ้าของคุณกลับมาสวยเหมือนวันที่คุณเห็นครั้งแรกพบเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวที่ทำให้คุณหลงใหลการทำอาหารในทุกวันได้ที่ www.teka.com
กิจกรรมที่นักเรียนจะต้องปฏิบัติในวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนนะคะอธิบายขั้นตอนการทำความสะอาดเตานะคะ ข้อ 1 ขั้นตอนและการทำความสะอาดเตาแก๊สนะคะบอกมาเลย ข้อ 2 ก็ขั้นตอนการทำความสะอาดเตาถ่านนะคะ ข้อ 3 ก็เป็นขั้นตอนการทำความสะอาดเตาไฟฟ้านะคะ อธิบายมาเป็นข้อๆนะคะ วันนี้ ก็จบเรื่องการ ทำความสะอาดเตานะคะ พบกัน ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ